พบผู้ติดเชื้อเดลต้าพลัสรายแรกในไทย นายแพทย์สุภกิจศิริลักษณ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แถลงความคืบหน้าการเฝ้าระวังสายพันธุ์และกลายพันธุ์โควิด -19 ภายหลังพบมีผู้ติดเชื้อเดลต้าพลัสในประเทศไทยรายแรกว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้ร่วมมือกับเครือข่ายมีการตรวจเรื่องการกลายพันธุ์ของโควิด -19 มาอย่างต่อเนื่อง โดยประเทศไทยส่วนใหญ่พบโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าและอัลฟาส่วนกรณี 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะที่จังหวัดยะลาพบการระบาดสายพันธุ์อัลฟาเป็นส่วนใหญ่ เนื่องจากในขณะนั้นยังไม่ได้มีการตรวจอย่างชัดเจน แต่ปัจจุบันเมื่อมีการตรวจเชิงลึกมากขึ้นพบว่าเชื้อเดลต้าแพร่ระบาดในพื้นที่มากขึ้นเรื่อยๆซึ่งเป็นเครื่องยืนยันว่าการระบาดของโควิด -19 ในประเทศไทยส่วนใหญ่ 98.6% เป็นสายพันธุ์เดลต้าส่วนอัลฟานั้นลดลงเรื่อยๆอธิบดีกรมการแพทย์กล่าวถึงประเด็นสำคัญหลังจากพบมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้าพลัสในประเทศไทยซึ่งขณะนี้กำลังเป็นที่เฝ้าระวังว่าเดลต้าปกติที่กำลังระบาดทั่วโลกอยู่ขณะนี้คือ B.1.617.2 แต่หลังจากนั้นได้แตกลูกออกมาเมื่อเชื้อกลายพันธุ์มากขึ้นจึงได้เปลี่ยนเป็น AY ซึ่งขณะนี้มีเกิดขึ้นทั่วโลกใน 47 ชนิดซึ่งคือเดลต้าพลัสทั้งหมด ส่วนที่พบในประเทศไทยคือ AY3 AY4 AY10 AY11 AY12 AY14 AY20 AY23 AY25 AY26 AY28 AY30 AY31 AY33 AY34 AY35 AY37 และ AY39 แต่ที่พบมากก็คือ AY30 จำนวน 1,341 ราย และ AY39 จำนวน 83 ราย ส่วนที่พบกำลังระบาดในประเทศอังกฤษรวมทั้งประเทศในแถบยุโรปคือ AY.4.2 และกำลังกลายพันธุ์ซึ่งเป็นที่น่ากังวลเนื่องจากอำนาจการแพร่กระจายเพิ่มขึ้นกว่าเดลต้าปกติ 10-15% แต่ AY4.2 ยังไม่พบในประเทศไทยแต่อย่างใด ส่วนที่พบรายแรกในประเทศไทยนั้น อธิบดีกรมการแพทย์กล่าวว่าจะเป็นเดลต้าพลัส AY1 โดยตรวจพบเมื่อเดือนกันยายนเป็นผู้ป่วยชาย1รายจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาถูกนำส่งไปตรวจตัวอย่างที่จังหวัดกำแพงเพชร ขณะนี้รักษาหายแล้วซึ่งผลตรวจออกมาเป็นเดลต้าพลัส AY1 คนละตัวกับที่ระบาดในประเทศอังกฤษโดยไม่พบว่ามีความรุนแรงแต่เรื่องของการหลบภูมินั้นยังไม่มีหลักฐานยืนยันและยังไม่ถูกขึ้นบัญชีว่ามีปัญหาแต่ที่กังวลคือ K4.14N จะแทรกอยู่จึงต้องเฝ้าระวังและมีการเก็บตัวอย่าง อย่างไรก็ตาม อธิบดีกรมการแพทย์สรุปภาพรวมว่า ขณะนี้ในประเทศไทยพบผู้ติดเชื้อโควิดกลายพันธุ์ แบ่งเป็นอัลฟาพลัส 18 ราย และเดลต้าพลัส AY1 มีเพียงรายเดียว และเดลต้าพลัส AY 4.2 ยังไม่พบแต่อย่างใด
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ